ยวนะ
ตะไดยินบอ
หยาดมันตามโต้งไม่ใช่เหรอวะ
เอาโต้งเหรอไม่ตะเหรอ
เออ
ใช่เหรอหยาดมันในโต้งเหรอวะ โต้งโต้งเดียวกันปะที่ขายช็อปปะ
ใช่ใช่พี่แต่ว่าจริงๆลาดมันอะตะ แต่ตะมันไม่เล่นเลย
เก๊กใครวะ เอาพาไปได้เก๊กเหรอ
นี่นี่มานี่ตามกูเก๊กให้เก๊ก เก๊กกูยี่สิบนาทีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีสองผมเก๊กแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่โบ้นี่ป้ายนี้มันมันหมดตอนไหนเนี่ย
สิ้นเดือน
เอ้า เหรอ
ได้บัฟธนูยัง
เก๊กให้โลเบนหน่อยดิ ไปวางเว้ยตอนเนี้ย เยอะจังวะ
คนเขาน้อยแฮะ ตีปกติก็ได้
เอา เวนส์เดย์เก๊กแล้วนี่
อืมอืม
เอไม่ได้วะทำไมวะ
อุ้ยแตก บังคับสองจอคนเดียวเนี่ย
อาจเป็นเพราะแจ็คแค่เหงาใจ
บังคับสองจอคนเดียวนะเนี่ย
ไม่มึงเดินกันเร็วจังวะฮัลโหล
เอาลดแล้ว
หรือว่าจบปั้นเหรอโบเห็นรอเล่นมาตารอน
หึ
เหรอ
ล้มไปแล้ว เล่นทั้งหนูเล่นทั้งนินซ่องจอ เฮ้ยเอาหมอมายืนวงฟ้า
เหม็นนี่เหม็นไอ้เหม็น บักเหม็นบักเหม็น บักเหม็นบักเหม็น เหม็นจริงปะวะ เออ แจ็คบักเหม็นแจ็คแจ็คบักเหม็น
หึ
อ๋อนั่นพี่บอกนะว่าเจ๊กมิดเหรอก็ยิงเหรอ
บักเหม็นแจ็คแจ็คบักเหม็น
ใช่ พิษแล้วยิงพิษแล้วเอานินไล่ เอาหนูไล่เอาลวง สองจอครับน้องๆ อืม ไปไหนแล้ววะ แว่น แว่นแว่น แว่น แว่น เงียบกันจังครับ
เมียโทรมาครับ ขอทานโทษจริงๆ
พ่อโทรมาครับ
พ่อมึงจะโทรมาทำเฮียอะไรฮัลโหลไอ้โบอยู่คนละบ้านกับพ่อเหรอมึงอะ
<laughs>
เลือดกูทำไมแค่สิบเจ็ดเคเองวะ
อืม วิ่งซ่องจอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม เฮ้ยอย่างเงียบกันดิคลิปเงียบวะเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย
หืม
คลิปเงียบกันเลยเนี่ย stream เงียบเลยอะพี่
เอาปั้นครับเอาปั้นครับโอ้เอาปั้นครับ
stream
จบป่ะ
ปั้นครับตีปั้นหน่อยครับ
เงียบเลยอะ
ได้ครับพี่ได้
ปั้นหน่อยครับ
โอ้ยโดนอีกแล้ว ตีกันไปเลยครับ
โอ้ยเอฟเฟกต์อะไรนักหนาเต็มไปหมดเลยจอกูแดงเถือกหมดเลยเนี่ยไอ้เฮีย
ไม่ได้ครับพ่อโทรมาครับ
พ่อหรือแม่ครับ
ให้กูโทรสายซ้อนไหมล่ะฮัลโหล
<laughs>
อยากโทรสายซ้อนนะครับอยากโดนช้อนที่หน้า
อะไรนะพี่แป๊บ
อยากโทรสายซ้อนอยากโดนช้อนที่หน้าครับอืม
ตอนใครผมโทรหาพ่ออยู่สวัสดีครับพ่อ
โทร โทรบ้างได้ไหมโทรบ้างได้ไหม
กินข้าวเหรอเอาแป๊บนึงครับพ่อผม ทำเพื่อทุกคนอยู่ครับ
ทำเพื่อทุกคนด้วยวะ
อืม แป๊บหนึ่งกูโทรหาพ่อไอโบก่อนปะคิดถึงพ่อไอโบเหมือนกัน
ทำไม
เอากูคิดถึงพ่อมึงไม่ได้เหรอโบ
เอาได้ได้ได้
เออ
พ่อผมบอกว่าพ่อจะนอนแล้วไม่ต้องโทรมาว่ะเขาจะคุยกับลูกรักคนเดียว
ไง ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ลูกรักว่ะลูกรักก็มา
เออ
ใช่เหรอเขารักมึงคนเดียวเหรอ
เออ
<laughs>
เขาบอกแม่ไม่รักแล้วรักแต่ผม
เหรอ
ดูดินู
เออ
ทำไมตอนเขาคุยกับกูเขาไม่ได้พูดอย่างนี้วะ
เฮ้ยพี่พ่อเดียวกันปะเนี่ย
นัด นัดเห็นนูปะ
เออคนละ
นูยิงสบายเลยนูก็ยิงสบนูก็หมุนสบายเลย
<laughs>
สองจอครับน้อง
พ่อคนเดียวกันปะเนี่ย
อะไรวะเอ้ยเขาพิงอะไรอะคาวงว่ะใครตายวะฮัลโหล
ๆ
คาวงนะเสียไอ้นัทแน่นอนไอ้เหี้ยไอ้นัท
ใครวะ
ครับ
ใครเรียกใครชอบเรียกมึงว่าเสียวะ
พี่มีคนมี
อะไรอะพี่เสียบ
เอโอเปล่ากระบี่อ่ะธรรมะ
ไม่มันชอบมีคนเรียกไอ้นัทว่าเสีย ตอนซื้อขายของอ่ะ
เสียทิปเลยพี่
<laughs> เอา พี่แป๊บว่าพี่
ไงเสียโอมา
พี่แป๊บว่าแจ็คหล่อเทป่ะพี่ สองจอ
หล่อที่ กูเล่นสี่จอแจ็คฮัลโหล
สองจอ
ห้าจอด้วยกูน่ะ
เอาบอกพ่อผมคิดถึงด้วยนะว่างๆพาพ่อมากินข้าวบ้าง
เออได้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 โอนเงินมาไม่ยาก
เฮ้ย
เรื่องทุกอย่างแก้ได้ด้วยเงิน
พ่อผมบอกพ่อผมเลี้ยง
อะไรนะ
เขาบอกคิดถึงหลานอยากพาไปเลี้ยง
ใช่เหรอ
เออ
คิดถึงกูเหรอ
ใช่
เหงาแล้วแหละไอ้เหี้ยไม่เจอกูนานก็อย่างนั้นแหละพ่อมึงอะ
อุ้ยเอานูยิงสิบสี่ถามจริง อุ้ยเขาวิ่ง เอ้าจบซะแล้ว แย่